ทำน้ำสลัดโหระพาทำง่ายอร่อยดีต่อสุขภาพ วันนี้นะคะชวนทำน้ำสลัดโหระพา โหระพาเนี่ยพี่ลักษณ์ปลูกเองเลยมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมก็มีหลายอย่างหน่อยนะคะ มีใบโหระพา มีพริกขี้หนู มีเม็ดมะม่วงหม เอ่อ หิมพานต์อบ มีกระเทียม มีน้ำมะนาว มีน้ำผึ้ง มีมัสตาร์ด มีน้ำอุ่น แล้วมีน้ำมันมะกอกนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนนะคะ พี่ลักษณ์จะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แรกเลยนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงแล้วเนี่ยชิมรสได้ตามชอบเลยค่ะ น้ำสลัดเนี่ยพี่ลักษณ์เอามาจากหนังสือนะคะ หนังสือในหนังสือชีวจิตเนี่ยเขาจะกินกับสลัดแล้วก็ปลาย่างหมึกย่าง เอ้ย กุ้งย่างนะคะ แต่เราอ่ะสามารถกินกับอย่างอะไรก็ได้ เดี๋ยวผักพี่ลักษณ์ก็กินกับพวกของที่มีอยู่ในตู้เย็นแค่นั้นเอง แต่ว่ารสชาติน้ำสลัดนี่คือดีมากนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถปรุงได้ตามชอบ ลำดับแรกเราก็ปั่นนะคะ ด้วยเครื่องปั่นของเราเนี่ย ของแห้งเราปั่นก่อนนะคะ ให้เข้ากันเป็นโหระพาหรือว่ากระเทียมปั่นให้ละเอียด แล้วก็ส่วนผสมที่เป็นน้ำก็มาผสมข้างนอก เครื่องปั่นอันนี้คือดีมาก เป็นเครื่องปั่นเดียวที่พี่ลักษณ์ใช้ปั่นสมูทตี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีโถสองอัน อันนี้ใช้มานานแล้วใช้ดีมากนะคะ โถนี้แนะนำของทีฟานะคะ พี่ลักษณ์ใช้มาหลายปีแล้ว มีทั้งโถเล็กแล้วก็โถปั่นเปียกแล้วปั่นแห้ง อันนี้นะคะ ส่วนผสมเกลือเนี่ยอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยให้ชูรส อันนี้พี่ลักษณ์ใส่แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแค่นั้นเองนะคะ พอเราใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะคะ ให้คนแรงๆนะคะ เพราะว่าจะให้น้ำมันอ่ะเข้ากับส่วนผสมอื่นๆ พี่ลักษณ์ใช้น้ำอุ่นนะคะ เพื่อให้ น้ำที่พี่ลักษณ์ใช้เนี่ยจะใช้น้ำอุ่นนะคะ ในสูตรนี้เพื่อจะช่วยให้การคนการผสมเนี่ยดีขึ้นนะคะผสมเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ตอนเราใส่น้ำมันเนี่ยเราคนเร็วๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็น สองสาม วันได้นะคะ สูตรนี้ไม่ใช่ว่ากินครั้งเดียวหมดนะคะ สองสาม วันใส่ปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ลักษณ์ก็จะกินกับผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ที่ขยำด้วยน้ำสลัดขออภัยด้วยนะคะ ใช้มือเพราะวันนี้กินคนเดียวนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมืออะไร เพราะมีความรู้สึกว่ามือเราสะอาดกว่า <laughs> ใช้ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ หลังจากขยำจนนิ่มแล้วนะคะ พี่ลักษณ์มีอะโวคาโดนะคะ มีฟักทองนะคะ ที่มีอยู่ในตู้เย็นเลย วันนี้ใช้ของที่มีอยู่ในตู้เย็นมาเคลียร์ตู้เย็นนะคะ อะโวคาโดจากที่ปั่นเมื่อวาน วันนี้ก็มากินเป็นสลัดนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยนะคะ โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ทุบพอแตกนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัด ก็มีความกรุบกรอบอร่อย เพื่อนๆสามารถจัดเตรียมนะคะ วัตถุดิบที่กินกับน้ำสลัดนี้ได้เลยค่ะ รสชาติก็จะหอมมากเลยค่ะ หอมแล้วก็รสชาติกำลังดีนะคะ เดี๋ยวสูตรพี่ลักษณ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ทำแล้วเป็นยังไงอย่าลืมคุยกันค่ะ